สวัสดีครับพายเมจิน Channel ครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้างานสถานีรถไฟฟ้าคูคตนะครับ หลังจากหยุดปีใหม่กันยาวๆนะครับ ก็เริ่มทำงานได้เข้าวันที่สองนะครับผม นี่ครับงานวันนี้ หน้างานเขาก็ขุด ขุด footing เทลีนนะครับเนี่ย อันนี้ เทเสร็จตั้งแต่ก่อนหยุดปีใหม่ แกะแบบเรียบร้อยครับอันนี้ นี่ยังไม่ได้ครอบตะกร้อนะครับ เนี่ยครับผม เทลีนไปเรียบร้อยรอสานตะกร้อครอบตะกร้อนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ได้ห้าต้นนะครับวันนี้ได้ได้สิบนะครับ จะเอาสิบเอ็ดก็ไม่ได้นะครับ survey ไม่อยู่ เครื่องกดช่วยก็ได้เจ็ดนะครับวันนี้ ก็โอเคครับ นี่สามขานี่เขาก็เจาะฐาน tower crane นะครับ ย้ายมาจากตรงนู้นนะครับ มานี่ เจาะให้ได้ความลึกแล้วก็ เอาเสานี่ เอาเหล็กนี่หยอดลงไปนะครับแล้วก่อปูน นะครับสี่ต้น ตำแหน่งหมุดเขานะครับตำแหน่ง เหล็กปองอ้อยแดงๆนะครับ เนี่ยตำแหน่งเขาตำแหน่งฐาน tower crane ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเสาเข็มนะครับ กับเครื่องจักรล้วนๆนะครับผม บริษัทที่ผมทำงานอยู่ก็ เป็นบริษัทผลิตเสาเข็มสำเร็จรูปนะครับ มาตรฐานมอกนะ มีทุกรูปแบบทุกขนาดนะครับ ที่ใช้โปรเจกต์นี้ก็เป็นเข็มกลมสี่สิบหรือสี่ร้อยครับสี่ร้อยมิล โปรเจกต์นี้ก็ก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะครับ มีสองเฟสนะครับติดสถานีรถไฟฟ้าคูคตนะครับ เข้าออกนอกเมืองก็ง่ายนะครับ วันนี้ผมก็ จัดไปสิบต้น พี่เขาก็เดินมานะครับที่แรกก็อยู่นู้นอยู่ตรงแมคโครเหลืองๆพี่แกก็ปูแผ่นเดินมานี่ อันนี้ตอกไปได้สี่ต้นนะครับช่วงบ่าย ปูแผ่นมาเรื่อยขยับถอยมาเรื่อยครับ เนี่ยตำแหน่งหมุด ก็ พ้นอันตรายแล้วครับไม่จมแล้วครับผม มาหน้าดินนี่ก็ไม่จมแล้ว ก็นิดหน่อยครับยุบยุบนิดหน่อยไม่เป็นไร ก็โอเคครับช่วยได้เยอะครับ ปูแผ่น ทำงานง่ายขึ้นนะครับ จะเห็นความเร็วนะครับทำงานง่ายขึ้นก็ได้สิบต้น บริษัทผมก็ เป็นสายอาชีพนะครับ มีหลายสายครับมีวิศวกรมีโฟร์แมนมี ฝ่ายขาย ฝ่ายผลิต มี store นะครับเบิกของพวกสลงสลิงสเก็นอย่างเงี้ยครับ ผู้ดูแล store มีคนส่งของส่งน้ำมันนะครับ เพราะว่าเครื่องจักรมันใช้น้ำมันทั้งน้ำมันไฮดรอลิกทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องไฟฟ้านะครับ generator แล้วก็แผนกขับแมคโครแผนกขับเครนขับเทรลเลอร์ส่งเสาเข็มนะครับแผนกขนส่ง ขนย้ายขนส่งครับ มีหลายแผนกนะครับ สายอาชีพล้วนๆนะครับผมยังเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ การทำงานอีกอาชีพหนึ่งครับ บ้านเมืองเราก็ มีหลายอาชีพนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็ เอาเข็มปักดินนะครับ ซึ่งถนัดที่สุดณตอนนี้กับชีวิตผมนะครับ เอาเข็มปักดิน ใครรับราชการทำงานโรงงานก็สู้กันไปครับผม อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งครับสาย อาชีพสายก่อสร้างนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผมช่อง สายอาชีพโดยตรงนะครับผม ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีโชคดีครับผมสู้ๆครับ